Every, everybody fucking jump!
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Number Gamer อีกแล้วนะครับ เอ่อ คลิปนี้เป็นคลิปตุนนะครับ คลิปก่อนๆก็ไม่คลิปตุน อ่า ก็ผมอยากจะบอกว่า ผมมาเล่นเกม Roblox นี้ติดต่อกันสี่เกมเลยนะครับ เพื่อตุนคลิปไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ว่างแล้วเดี๋ยวนี้ เราก็มาพบแล้วเกมนี้ก็เป็นเกม Roblox นะผม เจอกันใน map Zombie Attack โอ้ย โดนซอมบี้ฆ่า อะไรอ่ะ คนเพิ่งเกิดอ่ะ นี่นะครับ อืม เราก็มาเจอกันใน Zombie Attack นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูตรวจสอบตัวห้องกันแล้วก่อนเลยนะ อันนี้ก็เป็น top สิบ player นะครับ เอ้ย top สิบ level คนที่เลเวลน่าจะเยอะสุดมั้ง มากสุดก็เป็นล้านอ่ะ อืม อันนี้คนที่มีเงินเยอะสุด อ่า top สิบ cash แต่ถ้าถามผมว่ามีเงินเท่าไหร่ก็ดูทางซ้ายผมเลยนะครับ ซ้ายมือ แปดสองแปดครับ อ่า นี่แล้วคนตายก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งชิลๆ ใครอ่ะ คนนี้ใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะ นี่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มีให้เลือกด่านหรือเปล่าอ่ะ ก็ถือว่า map นี้ทำมาได้ดี อ่า พอหมดเวลาเซตเป็นเป็น wave เป็น wave เราเราก็จะได้กลับมามั้งครับ ถ้าจำนี้จำได้ อ้าวมีบอสแล้วมีบอสแล้ว มามา นี่นะครับ เป็นมีดทำอะไรได้ อ๋อ ขว้าง ขว้างเหรอ อ๋อ อ๋อ ขว้าง ขว้าง ชวบอ่ะฮะรู้สึกว่า map อื่นไม่ค่อยมีนะครับ แบบขว้างเนี่ย เนี่ย ขว้างเนี่ยไม่ค่อยมีนะ นี่นี่โอ้โหว้ายโดด โดดหลบไม่ได้ ว้าว เออใครอยากให้ผมอัดกับพี่ ที โอ ทู Channel ก็บอกผมได้นะ ผมจะได้นัดพี่เข้ามาได้ โอ้ยโอ้ยบอสมีโยนหินด้วยอ่ะ ผมว่ายิงโดนหิน โอ้โหเลือดมันเยอะเยอะกว่า เออแต่เกมนี้ผมก็ลองมาเล่นดูแล้ว แล้วถ้าเกิดใครเขาอยากจะอัดคลิปกับผมก็เข้ามาได้นะ เข้ามาในดิสผมได้นะ ผม ผมจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ใต้คลิปนะครับ ก็มีโยนก้อนหินปะ อยากรู้ปลาดาบจะแรงกว่าไหมอะ ว้าว เอาโดนไหมอะล่ะโดนโดนโดนไหมล่ะ โอ้โหเพื่อนตาย โยนมีดใส่แม่ง โยนมีดใส่ฟันฟันฟันโอ้โหเป็นไง ฟันด้วยมีดดาบอะครับบอสตายอะอืม ก็เรื่องธรรมดาก็คนมันเก่ง นี่นะครับแมปก็จะมีพวกซอมบี้ประมาณนี้แหละครับ เฮ้ยก็ แบบนี้ก็ มัน มันก็เป็นแบบที่ผมไม่ค่อยไม่เคยเล่นนะครับ จะบอกแล้วซอมบี้ขึ้นมาได้ ไม่เอานะ ไม่เอานะดัมเบอร์กลัว ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองทีตายแน่เลย ไม่โดนว่ะ เฮ้ย โอ้สองทีไม่ตาย สองที โอ้ยิงอะง่ายกว่า มันติดเหรอ โอ้ล่วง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 ก็ฟันดิ ไอ้นี่ไอ้เฮ้ยปลดล็อกดาบให้ผมว่ะ ดาบดูดูจากลักษณะก็น่าจะเท่น่าดู ว้าว้าซอมบี้ลาวาคือคือคือน่าจะเป็นซอมบี้ที่โหดมากโอ้โหติดไฟด้วย มาทำผมติดไฟ ไม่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 กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว ช่วยข้าด้วยหิวมีพิษ ตายไหมอ่าก็อืมก็แค่ซอมบี้นะอืมเนี่ยอืมเดี๋ยวดูดิ นี่ซอมบี้อะไรอ่ะสลามเหรอ อันนี้ไม่ซอมบี้นะเพราะมันไม่มีเขียนว่าซอมบี้นะ แบบโอ้ยดูดิอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูชื่อก่อน อันนี้อะไรแท้งซอมบี้เหรอ แท้งซอมบี้ทำไมมันนูบจังอะ น่าดูดิ อะไรอะแท้งแท้งหรือเปล่าใช่แท้งป่ะ แท้งหรือแท้ง อันนี้อะไรเอนเอนจินเอนจินวอตเหรอสลามด้วยไม่ตัวสลาม เอ้ย แวมไพร์ ขอโทษนะครับที่เสียงดัง คราวนี้ไม่ค่อยถูกโลกกับซอมบี้ เอนจิน อุ้ยตายไม่เป็นไรก็มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมีด ไหนมีดไหนมีด มีดเอาจากไหนอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเล่นไงอ่ะ <laughs> คาตานะอ๋อนี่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  อ๋อจริงๆผมก็ใส่ดาบนั่นได้ แล้วทำไมผมไม่ใส่ มีใส่สัตว์เลี้ยงด้วยสองพัน ไม่เอามีอยู่แค่พันกว่าบาทเอง ซื้อดาบซื้อปืนนี่เนาะไปไม่ไปกัด ปืนปืนกลปืนกล กูปัญญาอ่อนเนาะ โอ้โห speed การฟันยังยังดีเลยดิ ดีอ่ะอืมมันดีอ่ะอืมเธอ เดี๋ยวจะทำเป็นตุ๊ดดีกว่ากูอายเขาวะ <laughs> แล้วก็ตายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือไว้เวลาจะปาดาบผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำไงถึงจะทำปาดาบได้ ก็แค่ มานั่งรีวิวเล่นๆ โอ้ซอมบี้อีกตัวหนึ่งก็คือผมจะได้กลับไปเล่นแล้วนะ นี่ผมใช้อูซี่โอ้ดูดิดูดิ โคตรโคตรรัวครับน้องๆน้องๆมาก็ไม่ได้เผื่อเป็นพี่กูบางคน เอาดีเข้ามาใกล้ได้ก็ลอง เอาเหรอเอาเลยเอาดิครับน้อง ทำไมกูยิงไม่โดนเลย อ่า ไฟฟ้าคืออะไรอ๋อวิ่งไววิ่งไว มามามาโอ้ย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนยิง อูซี่ผมไม่รู้เรื่องจริง วาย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  มาได้มาได้กูแรงนะเว้ยมาได้สู้อูซี่แล้วล่ะ ซอมบี้จะไปเก่งกว่าอูซี่ไงวะ อืมใครใครทำอะไรกู อะไรก็ อี ไอ้เฮ้ยดูดาบผมดิ <laughs> อันเล็กเท่ากับเขา น่าจะ เฮ้ยได้ระเบิดได้ระเบิด เราไว้ใช้เราไว้ใช้สเปซ อะไรอ่ะ เว็บที่สิบห้าแล้วนะ แข็งซอมบี้ว่ะซอมบี้น้ำแข็งว่ะ มามาเดี๋ยวเราลองระเบิดกัน ปาไปไหนไอ้ กูระเบื่อ Number คนนี้จริงๆเลยวะ ผมก็ไม่ใช่ Number Gamer คนเก่านะครับ ก็ขอฝากลิงก์ดิสไว้ด้วยนะ เข้ามาทำความรู้จักกันได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงอะไรอ่ะ เฮ้ย มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ เราต้องช่วยคนเราต้องช่วยคน คนใช้ดาบเราใช้เราใช้ปืน อันนี้ชื่ออะไรอะแท็กซอมบี้เหรอ อันนี้อะไร agent agent ซอมบี้ agent หรือ agent เนี่ยไม่รู้ อุ้ยอันนี้ซอมบี้ระเบิดเหรอ อ๋อกูกูได้ระเบิดแล้วเอาปาไปไหนอ่ะ อ๋อขอโทษนะครับพอดีไม่เล่นในคอม โอ้ยดูคุณผู้หญิงนี่คุณผู้หญิงเกือบตายแล้วอะครับ เจ็ดโด อะไรอะให้คุณผู้หญิงเก็บดีกว่าผมเก็บรู้สึกจะไม่โออะ เมื่อกี้ระเบิด ดูดูซอมบี้ตีผมทีนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามาทำกับผมอย่างนี้ดิ ทำไมยิงไม่โดนเลยวะโดนแล้วโดนว้ายซอมบี้มา มาดิคุณนี้ตามผมทันก็ตามมา ผมก็เกลียดตัวลาวาจริงๆอ่ะมันมันเวลามันตีเรามันทำให้เราติดติดไฟได้นะ หนีหนีหนีไปเก็บก่อนคืออะไรอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นระเบิด โมโลทอฟ โอ้ยไงน้องเจ็บไหมล่ะ แล้วทีเนี้ยโอ้โดนอีกแล้ว อะไรกันนี่ เราต้องฆ่าอีกสามสิบเก้าตัวนะครับเพื่อ เพื่อให้จบ เพื่อให้มันตาย โอ้ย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  ผมว่าถ้าเกิดผมตายทีนี้ผมก็น่าจะไปจบคลิปแล้วกันเนาะ เมื่อยแล้วจริงๆพอดีวันนี้ก็ทำคลิปไปเยอะแล้วก็ตุนคลิปไปเยอะเลย โอ้แต่มัน เหนื่อยอ่ะ หมดคำที่ว่าว โอ้ยซอมบี้น้ำแข็งอ่ะผมแนะนำนะ เดี๋ยวผมจะโดนผมจะลองโดนตีให้นะครับเพราะเรื่องเกี่ยวกับพวกซอมบี้อย่างเงี้ย ผมแนะนำเลยซอมบี้ลาวาอย่าไปโดนมันดีกว่าเพราะมันติดไฟแล้วทำให้เลือดเราไหลไปเรื่อย แต่ถ้าเกิดเป็นซอมบี้น้ำแข็งก็อย่าไปโดนนะมันจะทำให้เราโดนแช่แข็งแล้วซอมบี้ตัวอื่นมารุมได้นะ มันจะทำให้เราติด stun นั่นแหละอุ้ยผมได้อะไรอีกอะคาตานะว่ะเฮ้ย ดาบ ดาบไหม แต่ก็เดี๋ยวรอรอคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวรีวิวคลิปนี้เสร็จก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะลองมาเล่นให้ดูจริงๆ เพราะว่าเราก็จะมีซอมบี้เฮ้ย แฟดซอมบี้ซอมบี้วิ่งไว แต่เลือดเปราะมากเลยโอ้ยเจอผมวิ่งมาดูดู I am the Flash I am the Flash Super Speed ครับผม เออใช่ใช่ใช่นี่มันจะมีของตกแล้วนะเป็นแบบพวกของตกอ่ะให้เราเก็บของได้ เนี่ยดูดิซอมบี้น้ำแข็งตีตีผมเอ้ยไม่ stun ดีกว่า slow เดี๋ยวลองให้ไอตัวสีขาวตีดีไหม ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอย่าไปให้มันตีเล่นนะ ตีแรงนะ อยากเอาดาบไปบวกอ่ะ เอาดิ เอาดิ มีปืนมีนะแต่ไม่ใช้อะ เอาดิเอาดิเอาดิ ว้ายไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ยิงตรงไหนอ่ะ เมื่อกี้ยิงตรงไหนครับคุณนัมเบอร์ เหงาเหงานะเวลาเล่นคนเดียวมันไม่ได้คุยกับใคร มาเลยผมคนเดียวก็เอาไหวเนี่ยแมตช์เนี่ย แล้วถึงยี่สิบยี่สิบเวฟผมก็น่าจะไปละไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวไปว่ะ เอาดิครับผม ผมฆ่าคนเดียวเว็บเนี้ยจริง แค่นี้ก็พอแล้วมั้งอุ้ยดูดาบเขาดิโคตรใหญ่ นี่นี่นี่ระเบิด แนะนำนะเราเก็บเอง <laughs> แนะนำคนเล่นในโทรศัพท์นะอยากเก็บเองนะ ให้คนอื่นเก็บรุ่งกว่าปะ ให้แต่เกมนี้มีแวมไพร์ด้วยมีซอมบี้ทุกแบบเลย มีผีทุกแบบเลย แวมไพร์ ไม่แต่แวมไพร์เลือดเยอะนะ ไม่เอาดิแวมไพร์ เฮ้ยซอมบี้มา ถ้าจะถามผมมองเห็นไหมนะผมอยากจะบอกเลยว่าไม่ ไม่เลย แป๊บนึงนะครับ อ่า น่าเบื่อนะครับ <coughs> ผมว่าเพื่อนผมตายเอ้ยไม่ตายว่ะ ให้เพื่อนให้เพื่อนเล่าก่อนแบบ เพื่อนมึงอย่าเดินดิเพื่อน เนี่ยเพื่อนมันเดินอ่ะถ้าเพื่อนไม่เดินผมผมยิงมันแล้วผมบอกให้ นี่ครับอันนี้เป็นกล้องหมู่คนที่หนึ่งนะครับเอาไว้ไล่ยิงซอมบี้นะ อยากจะช่วยเพื่อนเหมือนกันนะ ดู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 นี่ ผู้ชายเขาต้องช่วยโอ้โห โดนตีทีแล้วเยอะโคตรเยอะอ่ะ อุ้ยตัวระเบิดเหรอสู้ตัวระเบิดแม่ง โคตรแรง ไปครับแทงซอมบี้แท็กแท็กหรือแทงไม่รู้อ่ะ ถ้าเขาจะเขียนแทงอ่ะผมว่าเขาเขียนผิดนะ ไอ้ซอมบี้ระเบิดไอ้ซอมบี้ ก็บางทีก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะเพราะว่า บ้านผมผมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วผมก็ไม่ได้ทำห้องเก็บเสียงเอาไว้ เฮ้ยระเบิดอะไรอ่ะโอ้โหมาเด้น้อง ล้มอ่ะถึงก็ล้มอ่ะผมบอกเลย ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้มาเด้เด้ ฟัน จบเว็บสิบเก้าผมไปละ อัดอัดคลิปแค่นี้แหละมัน ใช้กิ๊กเยอะเกินไปปะ ไม่เอาคนอันนี้คือคนค่ะ เฮ้ยมาทอกปะมาทอกปะ ขอเพื่อนเก็บปะ ปลาใส่แม่ง ไอ้นี่แทง ใครอยากให้ผมอัดคลิปอะไรก็ เอ่อ ใต้ใต้คอมเมนต์นะ ผมผมขอบอกแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าบางคนมาทักมาหาผมในใน Roblox แล้วผมไม่ค่อยได้อ่านไง แฟนเพจผมมีแล้วนะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะ แต่จริงๆก็อยากให้ดังกว่านี้ก่อนอะถึงให้ค่อยให้ไปติดตาม เพราะว่าคนบางคนมันก็ยังไม่รู้จักผมไง อยากตายแล้วอะ <laughs> มันมาจะครบเวฟแล้วอะ อ่าโอเค ตายแล้วตายแล้ว โอเค เวฟที่ยี่สิบพอดี งั้นก็ขอจบคลิปแล้วกันเนาะ อ่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เฮ้ยไปไปปิดตรงนู้นไม่ปิดตรงนู้น ตรงนี้น่าจะสวยกว่า มา <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อแล้วแค่มายืนดู อ่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผมมีลิงก์ดิสไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผม เข้ามาคุยกันได้ บ๊ายบายครับ